สวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่สองมกราคมหกแปดนี่ค่ะท่านผู้ชม มาย่ามค่ำเนาะค่ะกลางเว้นมาโบอยูเฮือนค่ะ มาตามมือไรโบอยูจักเทือเนาะค่ะ
อืม
ต้องมาย่ามมือแรงเอาเนาะค่ะ
จ้ะ
เว้าสู่ฟังในน้ำมนต์งวดนี่ฝันแนวใดนอ
เพิ่นว่าขี่รถคันขาวนี่ล่ะ
ค่ะ
ขี่รถคันขาวขี่รถออกไปบัดประตูมันหลุด ประตูข้างคนนั่งน่ะมันหลุด
อืม
มันหลุดลงบาดนี้ ขี่ไปอีกบัดป้ายทะเบียนมันก็หลุดลงอีกบาดนี้
ค่ะ
คิดว่าสิเอาป้ายทะเบียนรถเจ้าของนี่แหล้ว ขี่ไปบ่ไกลบัดป้ายทะเบียนหลุดลง เอ้า นำหาป้ายทะเบียนบ่พ้อ ไปเห็นหยัง ตัวเลขมันผัดกลับกันบาด
รถคันไหนคะ
รถคันกระบะคันสีขาวนี่แหละ นั่น
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
รถคันนั่นแหละ แม่นจ้ะ
คันที่เคยฝันเกี่ยวเนาะ
แม่นจ้ะ
จอดอยู่ข้างเฮือนค่ะ
จ้ะ
ฝันฝันว่าไผเป็นคนขับ
ก็แฟนนั่นแหละเป็นคนขับ แต่น้ำมนต์น่ะเป็นคนนั่งทางข้างฝาประตูนั่น
อืม
ทางน้ำมนต์มันก็หลุดลง
ค่ะ
ฝาประตูทางน้ำมนต์มันหลุดลงมา ขี่ไปอีกก็ว่า เอ้า ป้ายทะเบียนก็หลุดลง พอลงรถไปเบิ่ง เอ้า ป้ายทะเบียนหายไปไสล่ะ ขี่รถหลบมาบาดหลบมาเบิ่งป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนมันกลับหัว
อืม
กลับตูดในป้ายทะเบียนน่ะมันกลับเลขไปทางหน้า เอาทางหลังมาทางหน้าเบิด
โอ้
ไล่เบิดเลยทางหลังมาทางหน้าเบิด เอ้า เลขทะเบียนกูรถกูคือกลับว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
เลขทะเบียนรถน่ะ
อืม
บัดนี้ อั่น พ่อเพิ่นว่า เอ้า เฮ้ย ทะเบียนรถเรามันคือกลับกันน่ะเพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะ เอาใส่ก็เอาใส่คือบ่ได้ก็ใส่ตัวกลับ อุ๊ย ใส่ตัวกลับมันก็ตำรวจจับแล้วเนาะ เอื้อยว่าจั่งซี้
ค่ะ
บัดนี้ โอ๊ย คิดว่ามัก มักทะเบียนรถเจ้าของนี่ล่ะ
อืม คิดว่ามาแท้
มาแท้
อ
มันกืลับ
ม มันกลับกัน กลับกันจากหน้าไปหลังจากหลังไปหน้า
แม่น แม่น
อืม
เลขรถทะเบียนแม่นบ่
ค่ะ
ทางหน้ามันแม่นบ่ อั่น สี่เก้าหนึ่งแปดแม่นบ่
ค่ะ สี่เก้าหนึ่งแปด
จ้า บัดนี้ อั่น มัน มันกลับกันแม่นบ่ แปดหนึ่งเก้าสี่ แปดหนึ่งเก้าสี่
สิเอาแปดหนึ่งเก้าสี่
แม่น
อืม
สิเอาแปดหนึ่งเก้าสี่
สิเอาแปดเลขอีหลีมันตัวใดก่อคะ
สี่เก้าแปด สี่เก้าหนึ่งแปด
เลขอีหลีมันนี่สี่เก้าหนึ่งแปด
แม่น
สี่เก้าหนึ่งแปดเนาะ
แม่น
บาดนี้น้ำมนต์นี่สิเอากลับกันก็คือ
แปดหนึ่งเก้าสี่
เอาแปดหนึ่งเก้าสี่เนาะ เอากลับกัน
แม่น แม่นจ้ะ
บาทที่นี่ อายุของสามีน้ำมนต์นี่จักปี
แกห้าสิบเจ็ดปี ห้าสิบเจ็ดปี
ห้าสิบเจ็ดบ่
แม่น ห้าสิบเจ็ดปี
ห้าสิบเจ็ด แม่นบ่
แม่นบ่วะ
คือสิเฒ่าแห้งแท้
ห้าสิบห้าแกห้าสิบห้าปี โอ้ยสี่สิบห้า
สี่สิบห้าปีเนาะอืม
เออ โอ้ยเจ็ดสิบเจ็ด
ก็ว่าอยู่คือสิเฒ่าแห้งแท้
กะจังว่า <laughs> สี่สิบห้าปี
สี่สิบห้าปีเนาะ
ผัวแม่น
สามีนี่อายุสี่สิบห้าปีค่ะเพิ่นจำอายุสามีเพิ่นผิดเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่เป็นหยังค่ะยังเทื่อกะหลงกะลืมกันได้เนาะ
แม่น แม่นจ้ะ จำผิดบ่ผิด แม่นจ้ะ
อายุของน้ำมนต์ล่ะคะ
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
จ้าแม่น
สี่สิบสามปีเนาะ
จ้า นี่ละ
เทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้อายุเนาะค่ะเพราะว่า
แม่น
ขับรถและรถ ฝากระโปรง
อันฝากระโปรงอันประตูข้างมันหลุด
ประตูข้างหลุดเนาะค่ะหลุดทั้งสองข้างเลยบ่
จ้า หลุดข้างแต่ข้างน้ำมนต์นั่ง
โอ้หลุดแต่ข้างน้ำมนต์นางแต่ว่าสามีเป็นคนขับรถ
แม่น จ้าสามี
ในความฝันนี่สิไปไส
จักสิไปไสขับรถออกไปล่ะขี่ออกไปฮอดสะพานแล้วเอ้าประตูรถเฮ้ยประตูรถข้างข้อยหลุด ผัวก็บ่สนใจ
อืม
บ่สนใจบัดเพิ่นก็ขี่ไปอีกขี่ไปบัดนี้บัดป้ายทะเบียนหลุดลง
อืม
นำหาทะเบียนรถขี่รถลงมาทะเบียนมันตกอยู่ทางอันนี้บัดมันเป็นโตกลับนะ
โอ้ค่ะ
ก็เลยสิเอาแต่เลขทะเบียนรถนี่ล่ะ
อืมแต่ว่าสิเอาเป็นตัวกลับเนาะ
อืม แม่นเอาเป็นตัวกลับ
ค่ะเดี๋ยวไปทายเลขทะเบียนให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นได้เบิ่งเนาะ
จ้ะ
ว่าเลขทะเบียนของรถของน้ำมนต์นี่ตัวใดเนาะค่ะ
จ้ะ เกิบก็บ่ได้ใส่
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ไปน้ำมนต์
ไปโอ้ย
ค่ะ มาค่ำๆค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า
ทำทำไปจั่งซี้แหละ
น้ำมนต์เพิ่นบ่อยู่บ้านเนาะค่ะกลางเว้นมาเพิ่นต้องไปทำงานค่ะ
เด้เห็นหุ่งอยู่บ่ล่ะนะ เห็นหุ่งอยู่บ่ล่ะนะ
ค่ะ เห็นชัดเจนเนาะค่ะ
สี่เก้าหนึ่งแปด
นี่เป็นเลขทะเบียนเนาะค่ะ เป็นเลขทะเบียนรถที่เพิ่นฝันว่าประตูทั้งข้างหลุดออกเนาะค่ะ
แม่น
หนึ่ง สี่เก้าหนึ่งแปดเนาะค่ะ เลขทะเบียนรถค่ะ โอ้ยมันคำแห้งค่ะท่านผู้ชมก็เลยเป็นแบบนี้เนาะค่ะอ่า
อืมเปิดไฟ
สี่เก้าหนึ่งแปดค่ะ เป็นแนวทางของน้ำมนต์ในงวดนี้เนาะค่ะ แล้วก็มีเลขอายุของน้ำมนต์นำเนาะ
จ้ะ
ค่ะ น้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะมีส่ำนี้ล่ะค่ะ
มีซ้ำนี่เนาะ ค่ะก็ขอขอบคุณน้ำมนต์ได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะ ในงวดวันที่สองมกราคมหกแปดนี่ค่ะน้ำมนต์นี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่น นั่งรถกระบะเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็สามีเพิ่นนี่ เป็นคนขับเพิ่นว่า นั่งไปไกลเติบเนาะค่ะ ออกจากบ้านไปไปไกลเติบเพิ่นว่า แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเดินทางไปไสเพิ่นว่า แล้วประตูข้างของน้ำมนต์นี่หลุดออกเพิ่นว่าค่ะ หลังจากประตูหลุดออกแล้วเพิ่นก็บอกสามีเพิ่นว่าประตูหลุดเนาะค่ะ แต่สามีเพิ่นบ่สนใจเพิ่นว่า หลังจากนั้นก็มาป้ายทะเบียนรถหลุดออกอีกเพิ่นว่าพอป้ายทะเบียนรถหลุดแล้วเนาะค่ะน้ำมนต์กับสามีก็พากันกลับรถเนาะค่ะนำไปหาป้ายทะเบียนเพิ่นว่าค่ะพอนำไปแล้วพ้อป้ายทะเบียนรถกลับทางเพิ่นว่าค่ะป้ายทะเบียนรถกลับทางนี่หมายถึงว่า ตัวเลขนี่ สี่เก้าหนึ่งแปดนี่ กลับมาเป็นแปดหนึ่งเก้าสี่เพิ่นว่ามันคือเป็นแนวนั้นเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะน้ำมนต์นี่ก็เลยให้แนวทางมาเนาะค่ะก็คือเลขทะเบียนรถเนาะค่ะเลขทะเบียนรถอีหลีเลขทะเบียนรถจริงๆก็คือสี่เก้าหนึ่งแปดเนาะค่ะเลขสี่โตค่ะแล้วก็เลขทะเบียนตัวกลับนี่ที่เพิ่นเห็นในฝันก็คือแปดหนึ่งเก้าสี่เนาะค่ะวงกลมให้หนึ่งเก้าสี่ก็คือมากเนาะค่ะเน้นตัวนี้เพิ่นว่าค่ะ อายุของสามีสี่สิบห้าปีเนาะค่ะเพราะว่าสามีขับรถเนาะค่ะ สี่สามนี่เป็นอายุของน้ำมนต์เนาะค่ะเพราะว่าน้ำมนต์นี่นั่งรถไปนำเนาะค่ะแล้วก็ฟังประตูข้างน้ำมนต์นี่หลุดออกเนาะค่ะเป็นแนวทางของน้ำมนต์ในงวดวันที่สองมกราคมหกแปดค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ